โอเคครับ กลับมาพบกันกับ Roblox Baseball อีกเช่นเคยนะครับ กับโลนซ่าและหลานชินของเขานะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค ตอนนี้บอลมาหาฉันแล้วนี่ดาบใหม่ของผมครับ เป็นไงครับโลนซ่ากับดาบใหม่ของเขา
ทำไมนายดีใจขนาด เป็นดาบเลเซอร์
เฮ้ย ไอ้นี่มันโดดสูงจังวะ
ดาบเลเซอร์สีแดง
มาครับลูกบอลมาหาผมแล้วตีครับตี
เอ้ยริปเปอร์ริปเปอร์
ไหนเนี่ยลูกบอลอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้ยมีคนจะลุมว่ะ
เอามันอยากโดนวะมันอยากโดนวะมันอยากโดนวะ
อยากโดนล้นซ่ากระทืบเหรอ
เดี๋ยวก็โดนกระทืบซะเลยไอเด็กพวกนี้
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้นั่นกระโดดไกลยังวะ
มันใช้
ตีเอ้า
skill super jump ไง
อะไรวะกดตีไปแล้วนะจังหวะที่ลูกบอลมันอยู่สูงนี่มันเลงยากแล้ว เอากระดูกแล้วกันกระดูกไปตีเด็กๆแล้วกัน เนี่ย โอเค1-1ครับโอ้ยหลานชินชนะอีกแล้วนะครับ นะ
ดาบสีแดง
เฮ้ยดาบเลเซอร์วะ เดี๋ยวเจอกระดูกฉัน
เดบัก
ฉันจะเอากระดูกไดโนเสาร์ไปทุบ
กระดูกโคตรพอใหญ่เลย กระดูกไดโนเสาร์โคตรใหญ่
เดี๋ยวเจอกระดูกฉันหน่อยเจอกระดูกฉันหน่อย
โอ้ เอากระดูกไดโนเสาร์มาฟาดตูดเด็กเลยเหรอ
มานี่มานี่ฉันจะฟาดให้ พวกแกเอง
อะไรอะแว็บเหรอ
ฟาดให้พวกแก
เออ
ตายไปซะเจอกระดูกไดโนเสาร์ฉัน
431 แล้ว 431 แล้วเว้ย
ไอ้นี้กระโดดอีกละ
ทำไมรู้สึกมันฟาร์มเร็วจังเลยจะ500แล้วเนี่ย
ตายกันไปครับ ไอเด็ก
ไอเด็กเรียนพวกนี้เด็กเรียน
มันกระโดดไกลแล้ววะ ตี ไอตัวนี้กระโดดโคตรสูงเลย
เอ้ยลูกบอลไปไหนวะ มันใช้ super jump ไง skill super jump อะ เนี่ย
ผมใส่ skin ระเบิดมาใหม่นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าถ้าฆ่าเขาจะเป็นยังไง
ผมก็มีมาใหม่เหมือนกันดู skill ระเบิดที่ epic ดูดิ
อ๋อระเบิดสีแดงอะ
โคตร epic
ลงไปก่อนลงไปก่อน ตีไปนู่นก่อน เหลือ4คนครับสวป
อย่าสวับ
แก๊ป
สวับแกปเปอร์
กระโดดอีกละ ตาย กระโดดเองตายเอง
ไอ skill กระโดดอันนี้ก็กะจังหวะยากนะ
มาดิ ผมว่ามันใช้บาเรียแน่เลยมันวิ่งหาผมมาเนี่ย มาครับ มาครับอ้าว มาครับมาครับนี่ครับเอ้ยระเบิดใหม่ของผมนะ skin ระเบิดใหม่
มาเดมาเดมา
เหมือนเป็นเวทีฉายแสงนะ อ้าว โดนอะไรวะ
ไงเท่ไหม skill ระเบิดอะ
ระเบิดแดง
เท่แบบโคตรเท่
ระเบิดชั้นสี่เท่กว่า
อะไร
ระเบิดเหมือนอยู่ เวทีอลังการ
แล้ว
เหมือ
ฉันจะเอาระเบิดทอร์นาโดมาเดี๋ยวแกคอยดูแล้วกัน
นปาน เสียงของคุณเต็งเกงเลย อุซุยเกงเกง
<laughs> อุซุยเดนเกนที่หัวโล้น
ใช่
ไปกล
มันเข้ากับชุดผมเนี่ยนะเพราะผมเป็นนักร้องร็อกเกอร์นะครับ พอเวลาฆ่าเขาตายเนี่ย เวลาฆ่ามันตายเนี่ยเห็นไหมนี่อยู่กลางวงนี่เป็นไง กลางวง
แกคอยดู skill ระเบิดของฉันแล้วกันดู skill ระเบิดแบบทอร์นาโด แวบแกบอีกแล้ว
ตี
ไอเบคอนเนี่ย
เจอกระดูกไดโนเสาร์ไปตี
สแวบแกบเหรอ
ตีกระดูกไดโนเสาร์ตีไป ตี
มันทำอะไรกันวะเนี่ยไอ้ริปเปอร์สองตัวเนี่ย
ตี ตี
เออริปเปอร์
นี่ไปแส
ยมทูต
งแห่งความอลังการ
ยมทูตกากจังเลยเนาะ
นี่มันอลังการที่สุดเลย
บอลมาบอลมา
มาครับ ตีไป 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 ตีไป
เสียวกลัวเดินทีเผลอจังเลยวะ
ตีไป ตีไปตีไป อะไรวะเนี่ย มาดิ
แช่แข็งแช่แข็ง
มาดิมาดิมาดิเอาดิ มาดิดิ
เนี่ย
โหนี่มัน skill ระเบิ
แบบ
ดแสง
มานี่มานี่เลยเดี๋ยวเจอบาเลียผม
barrier ผมยังไม่รีนะครับ ผมต้อง ถอยห่างก่อน เลี้ยงระยะไว้ เลี้ยงระยะไว้เลี้ยงระยะไว้เลี้ยงระยะไว้ เลี้ยงระยะไว้ครับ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 
มาดิ ถือว่าเท่นะ
แพ้ skill แสงนี่แหละ
skill ระเบิดสองตัวนะ แต่ว่าของผม skill อันนี้เท่กว่า
ตีรัวจนกระดูกร้าวเลยนะ กระดูกเริ่มร้าวแล้วนะครับ
มันล้าวตั้งแต่เริ่มใช้มาละ
<laughs> เอาละ ไอ้นี่มันอยากหนึ่งหนึ่งกับผมมันเนี่ย
หัวโล้นเหรอหัวโล้นเฮ้ยเฮ้ย
มันโล้นกับโล้นว่ะ โล้นกับโล้นว่ะอลังการงานสร้างอลังการงานสร้าง
โล้นกับโล้นนะ
นี่มันอลังการเป็นบ้าเลย
ไอคนเมื่อกี้โล้นไม่ซ่าแต่อาโล้นซ่า
ใช่
อย่าซ่ากับโล้นนะครับ
มา ตายไป
ไอ้นี่ดาบอะไรวะ
ตายไป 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 อลังการอีกแล้ว
มาบาเลียบาเลียชนกัน
บาเดียกับบาเดียมา
มามาดิมา
มาดิ มาดิหนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม
เย้ บาเลียเร็วจังวะ เอ้ยเดี๋ยวผมเก็บไอ้โลนซ่านี่ก่อน
โลซ่าไม่นะโลซ่า
มาดิโลนซ่าบวกกับโลนซ่าอีกละ
โลซ่าบวกโลซ่าไง
มา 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 อ้าว
เฮ้ยทำไมในมุมมองของผมของจริงมันแหลกจังเลยวะ
เฮ้ย ชิบหายแล้วครับตอนนี้ <laughs> 5 รุม 1
โดนกูใส่ยับอ่ะ
5 รุม 1ครับ เดี๋ยวสู้ตายครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะกลายเป็น1 รุม 5นะ
1 รุม 4แล้วตอนนี้ ผมขอเดียวกับไอ้โลนซ่าแป๊บนึง
แต่ผมจะเปลี่ยนเป็น4 รุม 1แล้วนะครับเจอผม
เฮ้ย
ไอ้รถมันใช้อะไรวะเนี่ย
แพ้ว่ะ มันเหมือนมันเป็น skill แบบ
ใช้ skill อะไรแกใช้
มันเหมือน dot อะเหมือน dot ที่แบบเป็นแสงๆอะ
เฮ้ยทำไมมัน
ผมโดนลุม6 รุม 1ครับตอนนี้
เฮ้ยมันลุมหนึ่งตลอดเลยว่าทำไมวะ
<laughs> เหลือผมคนสุดท้ายตลอดแล้วและไอ้โรซ่านี่ก็อย่ามาส่วนตัวกับผมเนี่ย ไอ้โรซ่านี่ส่วนตัวกับผมนะ
ไอ้ โรซ่า
ดูแล้ว
ไอ้โรซ่า
ดูแล้ว ไอ้โรซ่าหน้าแปะเนี่ยละ
หน้าแบบหน้าหยีเลย โรซ่าหน้าแปะ
เออฟันไป ตาย ผมจะเก็บไอ้โรซ่าก่อน
มาเดี๋ยวเราลุมไอ้โรซ่านะ โรนแส่
ให้มันอยู่ตรงกลางให้มันอยู่ตรงกลาง มันเอาเรื่องอยู่เด้อมันเอาเรื่องอยู่เด้อเดี๋ยวมันเอาเรื่องอยู่เด้อมันเอาเรื่องอยู่เด้อมันเอาเรื่องอยู่เด้อ
กลัวโดนลูกหลง
มันเอาเรื่องอยู่เด้อมันเอาเรื่องอยู่เด้อ เฮ้ยเอาวะ เอาวะ เอาวะไม่ทันวะ มันเอาเรื่องอยู่นะไอ้โลนซ่าน่ะ
มาเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนเอง
โลนซ่ามันเอาเรื่องดูดิดูดิ ดูดิ เฮ้ยมันวิน120แต่มันเก่งอย่างวะ ดูดิดูดิ เฮ้ยฉลามผมชนะมันวะ
ไม่ทันหรอก คิดจะวิ่งใส่ผมเหรอแต่ว่าผมกดโซ่ทันไง
ผมว่ากระดูกมันไม่ดีว่ะต้องเปลี่ยนเป็นไม้เบสบอลซะหน่อยละเอาไปฟาดเด็กๆ
ไอ้นี่หยามนะอาหยามนะ
<laughs> ดูครับไม้เบสบอลหรือว่าคกสากคกครับโคตรใหญ่เลย
เดี๋ยวผมจะเอาเลเซอร์ไปทิ่มตูดแล้วเอามาย่างเลยย่างเด็ก ทำไมไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับอาอีกแล้วเฮ้ยโกรธโว้ย
เดี๋ยวดูนะ
โกรธโว้ยกูโกรธโว้ย
เดี๋ยวดูผมโดนลุมอีกละทีมสีฟ้าเนี่ย
บาเรียละเจอบาเรียหนึ่ง
ตีเลยไม้เบสบอล
วันนี้ผมจะมาเปิดตำราอีกตำราหนึ่งก็คือ
ไม้เบสบอล
ตำราโซ่นั่นเองนะครับหรือเดี๋ยวอีกชื่อหนึ่งก็คือ
ไม้เบสบอล
อะไรวะ
ไม้เบสบอล
จำไม่ได้ละ
โฮมรันไป โฮมรันไปจ้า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 แข็งวะแข็งวะ
ฟีด บาเรียเลยบาเรียเลยเดี๋ยว
อันตรายวะอันตรายวะ
โดนลูกหลัง
เอ๋นี่เป็นไง้
เฮ ย
อลังการอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทีมผมน้อยกว่านะ
มันฟีดโคตรนานเลยนะเมื่อกี้
3-3แล้วมาดูดิ มา
เนี่ยจะ3-3ก็โดนเนี่ยเดี๋ยวก็ไอ้นั่นก็ตายเดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูดิ ไอ้ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้สู้ๆเขา ต้นไม้สู้เขา
วิ่งก็หา
เฮ้ยมันเปิดบาเรียวิ่งเข้าหาวะ เอ้ยสู้เขาต้นไม้
ต้นไม้บินเท่าไหร่ช่วยดูหน่อยดิ
โอ้โหเห็นไหมผมโดนลุมไปละ
ต้นไม้บิน44เว้ยมา
ผมโดนลุมไปแล้วครับ 3 รุม
3รุม 1 อ่ะ3 รุม 1
1 แล้วครับ มาดูว่าจะเป็น1รุม 3หรือเปล่า 1 รุม 3หรือเปล่า1 รุม 3หรือเปล่านี่เป็นไง
2 รุม 1 แล้ว
2 รุม 1ครับ เฮ้ยโอ้ยเป็นไง
1-1
1 รุม 1ครับตอนนี้1 รุม 1แรปโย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  ชนะเฉย1 รุม 3ครับผม
ใครมันตะโกนว่าเมื่อกี้
ก็ขอปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับเนี่ยอะไรไงไม้เบสบอลทุบเด็กไปเมื่อกี้3 คน
อย่า